สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียน และพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 121 วัดในจังหวัดนครปฐม เป็นกิจกรรมงานบุญในโครงการธรรมยาตรา กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 12 โดยในวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา ได้ประกอบพิธีณวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระศรีวิสุทธิวงศ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์วรมหาวิหาร รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้นำคณะสงฆ์ประกอบพิธีกรรม ได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยโทอรรถชน ทรัพย์ทวี นายอำเภอสามพราน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งในช่วงแรกได้ทำพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนจำนวน 10 แห่ง มีคณะเจ้าภาพได้มอบทุนแก่ผู้แทนแต่ละโรงเรียน เพื่อร่วมสนับสนุนกิจกรรมในสถานศึกษา ส่งเสริมขวัญกำลังใจให้เยาวชนไทย ได้ก้าวสู่การพัฒนาตน โดยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติ และเป็นกำลังสำคัญในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และก่อนที่จะถึงพิธีสำคัญในพิธีถวายมหาสังฆทาน ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยพระมหาเถรานุเถระจาก 121 วัดจังหวัดนครปฐม ได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ แผ่ขยายแห่งความสิริมงคล ถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์ ภายหลังจากการเจริญพระพุทธมนต์ พุทธศาสนิกชนได้รวมใจปฏิบัติธรรม กลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ นำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพื่อถวายเป็นกตัญญูบูชา แด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่ผู้แทนพุทธศาสนิกชนจะได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตร พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายน้ำปานะ พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช และพร้อมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ก่อนที่กัลยาณมิตรดร.กฤษดา และกัลยาณมิตรทัศนีจางใจมนและครอบครัว จะได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปิติในบุญ ตามด้วยคณะเจ้าภาพ ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์หน้าอาสน์สงฆ์ รวมถึงพุทธศาสนิกชน ก็ได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความพร้อมเพรียงกันค่ะ วันนี้นับเป็นวันแห่งมหาปิติ เป็นวันสร้างบุญใหญ่ของเหล่าผู้มีบุญทุกท่าน เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร
วันนี้ คณะกัลยาณมิตรทานาธิบดี ผู้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ได้มารวมตัวกัน ในอันที่จะกระทำกิจกรรมของชาวพุทธที่ดีงาม นั่นคือการถวายมหาสังฆทาน แด่คณะสงฆ์ 121 วัด และได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับเหล่าบรรดากุลบุตรกุลธิดา นักเรียนนักศึกษาผู้ที่เป็นต้นกล้า แห่งอนาคตของชาติบ้านเมือง นับว่าเป็นเรื่องราวที่มีความสำคัญ ด้วยว่าสังคมไทยพวกเรานั้นมีส่วนสำคัญที่3ส่วน บ้าน วัด โรงเรียน บุคคลใดที่ได้กระทำการอุปถัมภ์บำรุงส่งเสริม ให้3สถาบันหน่วยงานองค์กรนี้ได้มีความยืนหยัดได้มีการพัฒนา นั่นจึงถือได้ว่าเป็นบุคคลผู้ที่มีความสำคัญ วันนี้พวกเราได้เห็นกลุ่มชน ผู้มีใจเป็นอารยะ ผู้มีใจประเสริฐ มีสติปัญญาสามารถทำมาหากิน สะดวกสบายในส่วนตนยังนึกถึงบุคคลผู้อื่นคิดถึงสังคม ได้สามัคคีมารวมกันกระทำในสิ่งที่ปราชญ์ท่านแซ่ซ้อง เหล่าเมธีชนท่านสรรเสริญ ด้วยการมาบูชา มหาปูชนียาจารย์ ด้วยการ ถวายมหาสังฆทาน ที่มีพลาอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ที่กัลยาณมิตรทั้งหลายได้แสดงให้เห็นเป็นแบบอย่าง
มีความปิติยินดี นะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางโครงการธรรมยาตรา ของวัดพระธรรมกาย นะครับที่ได้จัดกิจกรรมเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอสามพรานอำเภอสามพรานเนี่ยเป็นดินแดนที่ เป็นที่พำนักของ ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะภาค 14 ก็คือเจ้าวาดวัดไร่ขิงแห่งนี้นะครับ ท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรานุวัตร แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย วัดบางช้างเหนือซึ่งอยู่ที่ตำบลบางช้างของอำเภอสามพราน นะครับ ท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์ศึกษากรเจ้าวาดวัดบางช้างเหนืออำเภอสามพราน ก็ได้รับโปรดเกล้าเลื่อนสมณศักดิ์เป็นเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม เพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงว่าพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดนครปฐมและอำเภอสามพรานเราเนี่ยมีความปิติยินดี มากเป็นล้นพ้นเพียงใด แล้วในโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ทาง ทีมงานทั้งคณะสงฆ์ฆราวาส ของโครงการธรรมยาตราเนี่ยได้เข้ามาทำกิจกรรมในพื้นที่ของอำเภอสามพรานเราผมไม่ได้มาครั้งแรกผมมา ร่วมกิจกรรมกับโครงการนี้เป็นครั้งที่สองที่อำเภอสามพราน ปีที่แล้วก็ได้ไปร่วมในการจุดประทีปสองธรรม นะฮะ แต่ว่าในกิจกรรมของการมอบทุนการศึกษาปฏิบัติธรรมแล้วก็ถวายไทยธรรมให้กับพระภิกษุสงฆ์ ที่นี่เนี่ยผมมาเป็นครั้งแรกนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะของโครงการธรรมยาตรามาโดยตลอด ซึ่งเด็กๆของเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ เรื่องของการนำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัติใช้นะคะในโรงเรียนเหมือนกับว่าเป็นสะพานบุญมากกว่านะคะที่นำน้องๆเยาวชนของเราเนี่ยได้เข้าถึงพระพุทธศาสนามากขึ้นนะคะ เด็กๆของเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม แล้ววันนี้นะคะนักเรียนของเราเนี่ยก็ได้รับโอกาสในการได้ทุนการศึกษานะคะเพื่อไปสานต่อนะคะในเรื่องของการศึกษา แล้วก็คิดว่าเป็นการมอบโอกาสอันดีให้กับเด็กๆ เด็กๆได้เห็นแล้วว่าสายทานบุญที่ยิ่งใหญ่นั้นเนี่ยมันเปิดโอกาสให้กับพวกเขายังไงบ้างนะคะ แล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์เยาวชนของไทยเนี่ยให้เติบโตยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณโครงการนะคะที่เล็งเห็นความสำคัญของทางโรงเรียนด้วย เห็นความสำคัญของการสืบต่อพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ